หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ผม โจเรียล ใครไม่เรียวโจเรียลจากเรียวกาลา ตอนนี้นะครับ ลูกค้านั่งอยู่ ลูกค้าเอารถมาขายติดต่อมาจากทางเพจเรา เป็น จี แอล เอ สองร้อย สีน้ำตาล เดี๋ยวเราเอา จี แอล เอ สองร้อย มาจอดคู่กันเลยดีกว่า
สีน้ำตาลกับสีน้ำตาล
ใช่ใช่ น่าจะเป็นที่เดียวเลยนะในไทยที่มี จี แอล เอ เข้ามาใหม่ เยอะมาก ตอนนี้ก็ทีมงานกับคุณภาพกำลังดูรายละเอียดรถนะครับของลูกค้า เราดูละเอียดอย่างเงี้ยทุกคันนะ เพื่อไม่ให้พลาดได้ได้ความสบายใจของผมด้วยนะครับ คือรถทุกคันนะครับที่จะซื้อจะขายที่เรียวกาลาดเนี่ยอย่างแรกเลยคือต้องเป็นรถที่ถูกกฎหมายนะครับ อย่างที่สองประวัติต้องชัดเจน แล้วก็ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยครับ ต้องผ่านการตรวจแบบเนี้ยทุกคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องจับตรวจสอบนะครับ ประวัติอาชญากรรมนะครับ แล้วรถต้องโอนได้ เพราะเราการันตีลูกค้าว่ารถต้องโอนได้ทุกคันไปแล้วไปดูกันนะครับคันนี้เป็นไงที่เข้ามาใหม่ คันนี้นะครับเป็น จี แอล เอ สองร้อย สีน้ำตาลนะครับ สีออกช็อกโกแลตหน่อย นี่ดู สีเหมือนแบบ เอ่อ ออกช็อกโกแลตเลย เออเป็นสีที่น่ารักนะ
สีน่ารัก
สีน่ารัก นี่นะครับ ก็
เหมือนโกโก้
เราต้องทำการนะครับ ก่อนซื้อเข้านะครับ บางทีเนี่ยเราซื้อเนี่ยเราต้องทำการดูนะครับ เราต้องทำการดูรอยสปอตนะครับ ทุกจุดนี่ดูนะครับ เอาเป็นว่าเราดูให้ละเอียดแล้วกัน นี่นะคันนี้ก็ปี สองพันสิบหก วิ่งแสนกว่าโลอ่าอันนี้เราจะได้ยางยางคอนติใหม่สี่เส้นนะครับเนี่ยครับพวงมาลัยพอดีตัวนี้เป็นตัวใหม่แล้วนะครับ เป็นรุ่น Minor Change นะพวงมาลัยนี้จะอยู่ในปี สองพันสิบหก ขึ้นไป นี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับมีซองหนังประวัติอ่ะเดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อนขึ้นได้ไหมขึ้นตรงนี้ได้ไหม
รอเต้าครับ
ก็เราก็จะบอกว่านะครับ ถ้าอยากได้ จี แอล เอ นะ สีสวยๆ สีพิเศษแบบนี้นะ ก็และที่สำคัญเลยราคาน้องเนี่ย เดี๋ยวนี้แปดแสนกว่าบาทก็ได้ได้เป็นเจ้าของ BENZ SUV นะครับ ที่เอ่อคุณภาพเกินราคาแน่นอนนะครับ ราคาแบบเหมือน โตโยต้าเอาติดนะโอเคก็ปล่อยครับ น้องๆเขาดูไหมเรามาดูกันว่าเขาดูอะไรกันนะโอ้แต่ชอบมากนะ ยางเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนได้ไม่กี่ไม่กี่สัปดาห์เองนี่ครับนี่ครับคุณเจฮะนี่เจนี่ก็กำลังดูอะไรอยู่ครับคุณเจ
ดูรถครับ ดูรถครับ
ดูอะไรบ้างอ่ะดูอะไรบ้าง
<laughs> ดูรถครับ
อันนี้นะก็รถบอดี้ปีสิบหกนะ ก็ห้องเครื่องก็ยังแห้งๆอยู่ อืม โดยรวมแต่เดี๋ยวถามต้นกล้าหน่อยเป็นไงกล้าดูน้องผมดูแล้วนะ เป็นไงบ้างคันนี้
สวยครับ
สวยนะ
มีเก็บสีมานิดหน่อยครับ ตามการใช้งานตามอายุ แต่โดยรวมก็สวย
ใช่ก็มีเห็นว่ามีแกนแบบทำสีที่นี่นะ อ่ามีทำสีมาเดี๋ยวเราต้อง ข้างนี้สองข้างเลยเนาะนิดหน่อยนะครับ
ถือว่าเป็นรถปีสิบหกสภาพปีสิบเก้า
แต่โดย เอ้ย <laughs> ก็ถือว่าเข้ากับไมค์ดีกว่าเพราะว่ารถเขาก็ใช้งานมาหกปีวิ่งแสนสามก็ตกปีละหมื่นหมื่นเจ็ดพันโล
ใช้น้อยใช้น้อย
ไม่เยอะนะก็เข้าโอเคอ่ะรับได้นะครับแต่ที่สำคัญเลยราคาน้องเขาคนนี้แปดแสนนิดนิด แปดแสนนิดนิด แต่ภายในโอเคนะ โอเคก็เนี่ยมีเราทางร้านเรามีสองคันเจคันนี้เป็นไงบ้าง คันนี้เป็นไงบ้างน้อง
สวยครับน็อตไม่มีขยับเลย
คันนี้เหรอ สวยปะ
สวยสวย
เก็บเลยเออคันนี้นะครับสองคันนี้นะครับ คันนี้ก็มีทำสีมาบ้างคันนี้ก็มีทำสีตรงนี้มาหน่อย
นิดหน่อย
นิดแหละตามอายุการใช้งาน แต่โดยรวมถือว่าสภาพโอเครับได้นะฮะ แต่คันนี้จะดูแบบ คันนี้จะวิ่งน้อยกว่า นิดนึงแต่ราคาถูกกว่ากันประมาณเจ็ดหมื่นก็เอาเป็นว่านะ เดี๋ยวเราคุยราคา นะครับกับทางลูกค้าก่อน แล้วเดี๋ยวทำการลองเทสนะครับระยะทางไกลเดี๋ยววิ่งสัก ร้อยสี่สิบแล้วกันคันนี้ก็นะครับใครหา จี แอล เอ สองร้อย ก็ทักมาได้เลยเรามี จี แอล เอ หลายคันนะถ้ายังอยู่นะเพื่อนๆพวกนี้อยู่ไม่นานหรอกนะครับรถที่ ยอดนิยมอยู่แล้วแล้วราคาก็ไม่ถึงล้านอะย่อมเยาวด้วย โอเคครับก็ นะครับดูรถเรียบร้อย
พาลูกค้ามาแกล้ง
ร้อนมากนะครับตอนนี้ก็เที่ยงแล้วแล้วไม่ได้เสียเวลานะครับลูกค้ามาประมาณสิบนาทีแล้วนะนี่ดูนะครับ
เรารู้เขา
เรามีเล่มเนาะนี่ชัดเจนนะนี่เล่ม คันนี้เป็นรถสองมือนะครับ ผู้หญิงใช้ประวัติเข้าศูนย์ครบเลย โอเคก็มีกุญแจสองดอกอีกดอกหนึ่งอยู่กับรถนะ คุยราคาเรียบร้อยแล้วก็ทำการโอน
ตอนนี้ก็ทำการโอนเงินเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทำสัญญาเรียบร้อยแล้ว รถมีเล่มทุกอย่างครบถูกต้อง แล้วก็เดี๋ยวคันต่อไปที่ลูกเพจติดต่อมา เดี๋ยวเราจะมีไปดู X วัน กัน ก็คุณกล้าพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ เย้
คุณโจ
กล้าโทรหาบอลเลย
คุณโจพร้อมยังคะ
ก็เดี๋ยวไปดู X วัน ก่อนนะ แล้วก็มี มีหลายคันตอนเย็นนะ จะไปลุ้นกันว่า มีรถอะไรเข้าใหม่เผื่อใครหาอยู่ก็จัดไปเตรียมเงิน เดี๋ยวมีราคาพิเศษให้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ครับ
นานาน้องโจครับคาดเบลกันค่ะ
สวัสดีครับพี่ๆครับ ดีผมกำลังจะไปดูรถคันต่อไปนะฮะเมื่อเช้าเราได้ จี แอล เอ เข้ามา
ได้ จี แอลเอ
แล้ว
เข้าไป
ตอนนี้เรากำลังจะขับรถไปดู BMW X วัน นะครับ
บี เอ็ม เลยนะคะ
ดับเบิลยู X วัน ดับเบิลยู X วัน ครับผม อ่ะให้กล้าเล่าดีกว่าว่าคันนี้ X วัน เนี่ยเป็นรถที่ดียังไง
เป็น SUV นะครับผม ซึ่งคุณภาพช่วงล่างเนี่ย ได้ช่วงล่างแบบรถยุโรปในราคาแจ๊สครับผม
ไม่เป็นไร ไม่ต้องมาบรรยายเยอะ งั้นเดี๋ยวเรา ไปเจอกันหน้างาน ก็เกิดเหตุสุดวิสัยหน่อยนะครับ เพื่อนๆวันนี้ เรานะครับกำลังเดินทางไป ยัง BMW X วัน นะครับ แต่ นะครับมีเคสด่วน เข้ามาแทรก นิดนึงนะครับ คือ BMW ห้าสามศูนย์ อี Luxury คันนี้นะครับ ตอนแรกผมว่าจะไม่ซื้อ เพราะว่าราคาร้องมันแพงมาก แต่พอไปเช็คประวัติ นะครับ เจ้าของเนี่ย เขาไปต่อนะครับ warranty นะครับ BSI เพิ่มตัว warranty เพิ่มอีกสามปี เป็นหมดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่มีละ warranty ตัวเนี้ยคันนี้มี อ่าแล้วเป็นสีขาวมือเดียวนะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนโล เพราะฉะนั้นพอมันเป็น warranty เนี่ยนะครับ มันก็มีความน่าน่าสนใจมากขึ้นนะครับ บวกกับความเป็นสีขาว วิ่งแสนโลก็ถือว่ายังรับได้ ก็เดี๋ยวเราอ่ะจะแวะไปดูซีรีส์ห้าก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ที่หน้างานนะครับ ตอนแรกจะไปขนส่งสามนะเขตสามตอนนี้เรา แวะลงทางด่วนมาไปโผล่ที่ รามอินทราก่อนนะครับ แต่ X วัน นะครับ มีทีมงานก็ยังอยู่หน้างานเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้อง โอนรถ ให้เขาตรวจรถแล้วก็ทำการซื้อขายแบบกลางอากาศก่อน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้างาน ห้าสามศูนย์ อี ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันเลยครับ
แล้วนะคะตอนนี้ หัวฟ้าฝน ก้อนเมฆสวยงาม
เอาเลยเขาดูกันอยู่
นี่นะคะเขาก็กำลังดูรถกันเลยเราก็แอบถ่าย นิดหนึ่ง
คันนี้นะครับ ประวัติ ดีดีดีจัดนะครับตัวรถเยอะมาก ดูดิ ของประกันได้ สี่หมื่นกว่า โอเคเดี๋ยวพาไปดูรถกันคร่าวๆก่อนเดี๋ยวเจ๊ไปโอนเงินก่อนนะพี่ไปเคลียร์เงินนะ นี่กุญแจกุญแจมีสองดอกนะครับอยู่ในรถเลย ไปไปดูกันคร่าวๆก่อนนะ ก็ ตัวนี้นะจะได้เป็นสามจอ ตัวเต็มเลยครับ ชอบเลยอะดูดิภายในแบบ พลาสติกยังไม่แกะเลยเบื้องต้นก็ ดูไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวให้น้องแป้งถ่ายกับน้องแป้ง insert ไปก่อนดูความสวยงามเดี๋ยวพี่ไปทำสัญญากับลูกค้าแป๊บหนึ่งข้างในนะครับลูกค้าไม่น่าอนุญาตให้ถ่ายนะข้างในอ่ะ ถ่ายข้างนอกรถพอ
ก็คุณโจเข้าไปทำสัญญาแล้ว ก็เดี๋ยวระหว่าง ทำสัญญากันเนี่ย ก็มาดูรถกันคร่าวๆดีกว่าตามมาเลยค่ะปีสิบแปดสีขาวรถมือเดียว ยางลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมา ยางปียี่สิบสองเลย แล้วก็ลูกค้ามี ประกันด้วยใช่ไหม ใช่ประกันแล้วก็ประวัติดี คันนี้เป็นห้าสามศูนย์ แล้วก็คันนี้ประตูดูดนะคะทุกคนดูดทุกบานนะคะ สภาพภายในเป็นสีเบาะแอลหมด เป็นตัวสามจอ ตรงนี้จะเป็นปลั๊กอิน อ่ะ อยู่นี่ สายชาร์จจะอยู่ตรงนี้ เช็คอุปกรณ์นะคะ นี่ตรงนี้จะเป็นตัวสายชาร์จเขา อะไรครบ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้ทำการเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้คุณโจได้เล่มมาแล้ว มาพี่จ้าเลยมา
เนี่ย ได้เล่มมามามาแล้วนะครับจ่ายเงินเรียบร้อยตัวบาวิว
ยังไม่วิวต้องไปต่อ
อ๋อต้องไปต่อใช่ไหม
ไปต่ออีก ยังมีอีกใช่ไหม
นะครับ
จำได้ไหม
รถปีสองพันสิบแปด BSI โอเคนะ อันนี้ดู นะน้อง รถมือเดียวเลย ไปเดี๋ยวเราเข้าออฟฟิศ กาลาดเรานะครับไปเก็บรถ
อืม
แล้วเดี๋ยวเราไปเอา BMW X1 ที่กาลาดนัดเจอกับลูกค้าที่กาลาดเรานะครับ ไปเพื่อนๆไป ตามกันมาไป เราได้รถเข้าร้านหลายคันเลยวันนี้ ไม่มีที่จอดแน่วันนี้
X วัน นะครับ แปลงร่างเป็น ห้าสามศูนย์ อี คันนะครับผม
มันโผล่มาเป็น ห้าสามศูนย์ อี คันหนึ่งได้ไง
คันคันที่สองครับ
คันที่สองสีขาวเหมือนกันด้วย แล้วตอนนี้คือกำลังคุยเรื่องราคากันอยู่นะคะว่า จะจบไหม เพราะว่าตัวรถอ่ะคันนี้วิ่ง ห้าหมื่นโลเอง แล้วก็สีขาวสภาพสวย เนี่ยข้างหลังมาลุ้นกันดีกว่าค่ะ รอบนี้อีกรอบหนึ่งเราจะได้เจ้าน้องคันนี้กลับไปที่กาลาดไหม นี่ก็ขับตามกันมาเลยนะ คันที่แล้วยังอยู่นู่นอยู่เลย นี่คือขับตามกันมา
ก็ รอเอกสารรอเล่มนะครับพอดีเจ้าของเขาเอาเล่มไว้คนละที่กัน เซ็งเลยเนี่ย เซ็งตรงไหนรู้ไหม เซ็งตรงที่ถ้าคุณถ้าคุยแล้วกุญแจดอกสำคัญไม่มีนี่เซ็งเลย ก็เดี๋ยวรอน้องเขาลอง test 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 ขับก่อนตัวรถไม่มีอะไรนะครับ เก็บ เอ่อขอบขอบนิดหน่อย ตอนนี้นะครับคันนี้ติดเรื่องเอกสารนิดนึงนะครับเอกสารลูกค้าไม่ครบ ไม่มีอะไรให้เราดูเลยนะครับมีแต่รถเปล่าๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องทำการพอเอกสารครบแล้วเราจะมาอีกรอบหนึ่ง นะเพื่อนๆแต่รถโอเคแหละเบื้องต้นไม่มีอะไรเนาะ ก้าวมีอะไรบ้างคันนี้
ไม่มีครับ ไม่มีเล่มไม่มีกุญแจ
ไม่มีอะไรเลย
อ่ะโอเคเราดูเบื้องหลังที่เราไปรับ X วัน กันเมื่อวานแล้ว และเดี๋ยวมาดูตอนนี้กันค่ะ ทีมงานทางมีเดียของเราก็เริ่มทำการถ่ายรูปรถแล้วนะ พร้อมลงสื่อออนไลน์ นี่ก็คือเจ้า ห้าสามศูนย์ อี เมื่อวานที่เราไปเอากันมา โอ้โห พอใส่ป้ายแดงแล้วแบบหล่อมาก สภาพคือแบบทุกคนเพื่อนๆคะคือมันล้างตั้งจริงๆ คือสภาพดีมากเจ้าของดูแลดีมากด้วย อีกอย่างหนึ่งก็คือคันนี้ BSI เขาต่อเพิ่มมาคือใช้ไปยาวๆเลย
คือปกติ BSI มันจะได้แค่สามหรือห้าปีใช่ไหม
อ่า BSI คือได้ห้าปี
อืม
แต่คันนี้เขาต่อเพิ่มอีก ต่อเพิ่มอีกเพื่อนก็ใช้ยาวเลย เพื่อนก็ไม่ต้องมานั่งกังวลอีกสองปีเพื่อนก็ใช้ไปเลย และวันนี้มีรถเข้ามาใหม่อีกคันหนึ่ง ซึ่งคันนี้คุณโจอ่ะเขาจบกลางอากาศไปเมื่อคืน แล้วก็เราก็ส่งทีมงานของเราเนี่ยไปตรวจสภาพรถเรียบร้อยแล้วตอนนี้รถก็ได้เข้ามาอยู่ที่กาลาดของเราแล้ว เดี๋ยวตามมาดูเลยดีกว่า แล้วก็ตัวนี้ เข้ามาใหม่เมื่อกี้เลยเพิ่งขับมาจอดเลย ตอนนี้เขาก็ตรวจสภาพรถแล้วว่าอาจจะต้องมีเก็บงานเล็กๆน้อยๆริ้วรอยขนแมวส่วนใหญ่จะเป็นขนแมวขนหมาไม่ค่อยมีที่บ้านเขาเลี้ยงแมว เมียว ไม่ขำ
เมียว
ไม่ขำเมียว ขอโทษ เอามาดูภายในกันดีกว่าเพื่อนๆ คันนี้คือ SUBARU XV รถปี สองพันสิบแปด เจ้าของมือเดียวเลย แล้วก็สภาพภายในคือใหม่มาก ดูเบาะหนัง
ใช้น้อยรถใช้น้อยมาก
รถใช้น้อย กลิ่นดีด้วยนะ
ใช่
ดูผ้าหลงคงหลังคาคือไม่ตกนะคะ เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่ พี่หญิงเป็นคนเอามานี่
เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นโล
ใช่ถูกต้อง
น้อยมาก
รถขับดีด้วยนะพุ่งปูดพุ่งปูด
ใช่ ตัวนี้เป็น เอส ยู วี ใครที่แบบกำลังหารถครอบครัวไซส์เล็กๆกลางๆ จริงๆไซส์นี้แบบเหมาะกับพวกเราเนาะ
ทุกอย่างคือโอเคหมดเลยนะวันนี้ที่ที่ไปซื้อมา
มีกล้องหลังด้วย
ที่ไปซื้อมาคือ คุณต้นกล้าบอกว่า แทบจะแบบน็อตน็อตไม่มีขยับเลยนะคันเนี้ย
เพราะฉะนั้นรถอะเรารับประกันเรื่องความสวยให้ได้ว่ารับประกันตัวถังชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไม่มี แล้วก็นี่เพื่อนๆดูสิ รถนะคะมี book service นะ เนี่ยดูสิเข้าศูนย์ เข้าศูนย์เป็นปึ้งเลยเขาเข้าตลอด ทุกสี่หมื่นโลเนี่ย
ใช่ ทุกระยะเลยอ่ะ
เข้าครั้งแรกพันหนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วก็อีกทีดึงห้าพันทุกสี่พันโล
อืม
ทุกสี่พันโลจริงๆโหรถเข้าบ้านอะไรทุกสี่พันโลเนี่ย รถสวยมากเพื่อนๆเราไปเข้าต่อได้เลย เนี่ยคือ book service คู่มือก็อยู่นะ ปกติอะพวกเนี้ยรถมันไม่ค่อยอยู่แล้วอะมันไม่ค่อยครบอะเอกสารแต่ นี่ดูสิเพื่อนๆ คู่มือครบ ใครได้ไปอะไม่ผิดหวังหรอกรถสวยสวยแบบนี้ บอกเลยว่าราคา อยู่ที่เลขห้าเอง
ใช่ถูกต้อง
ห้าแสนกว่าเองเพื่อน โหครึ่งล้านคิดดูดิครึ่งล้านได้ขับรถใหม่แบบสวยแบบนี้แล้ว
ออกใหม่ก็เป็นล้านเนาะรุ่นนี้
ใช่ออกใหม่ก็เกือบล้านเป็นล้านเลยใช่ไหม ใครได้ไปคุ้มบอกเลย แล้วก็วันนี้อาจจะมีอัปเดตกันแค่นี้เพราะว่าแป้งไม่ใช่โจเรียลแต่ขอจบแบบโจเรียล ใครไม่เรียลโจเรียลแต่วันนี้แป้งขอเรียลเองไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย